สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนและคลิปนี้ผมก็ขอพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ ลงมาในบ่อ มาดูน้องนาตัดผักกันตั้งแต่ช่วง เช้าตรู่นะครับ เพราะว่าวันนี้ผมเองนั้นไม่ได้เลี้ยงกุ้งนะครับ ก็เลยมีโอกาสได้พาไปถ่ายคลิปนะครับ ไปถ่ายคลิปน้องนาตัดผัก มีดที่สองกันนะครับครับและมีดที่สองนะครับสำหรับช่วงนี้ก็ถือว่ายอดใหญ่พอสมควรนะครับ เพราะว่าผักอยู่ที่ สิบเอ็ด ยอดนะครับ อยู่ที่แถวๆประมาณ สิบเอ็ด ยอด หรืออย่างอย่างมากก็ไม่เกิน สิบสอง ยอด ถือว่า เป็นขนาดของยอดผักที่ตลาดกำลังต้องการนะครับ ครับและสำหรับเรื่องการปลูกผักบุ้งนั้นนะครับ ก็ผมเองมักจะพูดอยู่เสมอนะครับสำหรับเรื่องราคาผักบุ้ง นะครับ ว่าผักบุ้งถูกก็อย่าไปตกใจ ผักบุ้งแพงเราก็อย่าไปดีใจนะครับเอ่อ ทุกอย่างมีขึ้นมีลงนะครับ การขึ้นการลงก็เราไม่ได้เป็นผู้กำหนดนะครับ ก็เป็นเป็นทางตลาดนะครับ ถ้าตลาดผักน้อย เราก็จะได้ราคา ดี ถ้าทางตลาดผักเยอะ ราคาก็อาจจะลงมานิดหน่อยนะครับสำหรับช่วงนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับเรื่องราคาก็ถือว่าราคาดีและผักบุ้งก็ มียอดเยอะขึ้นมาทันราคาพอดีนะครับสำหรับผักบุ้งช่วงนี้ผมเองนั้น ไม่เคยท้อนะครับ ถึงบางบางครั้งผักอาจจะถูกบ้าง ถึงถูกก็ถูกไม่นานนะครับ ผักบุ้งสำหรับผักบุ้งนั้น ถึงราคาจะถูกก็ถูกไม่นานนะครับ ครับก็สังเกตดูนะครับว่าผักนั้น จะไม่ดำเลยนะครับ ผิดแตกต่างจากมีดที่แล้ว ซึ่งเป็นมีดแรกนะครับ ผักมีดนี้จะไม่ดำเพราะว่าอะไรเลยครับ เพราะว่าปูนนะครับ ปูนนั้นมีส่วนสำคัญนะครับ เพื่อนๆหลายคนถามเข้ามานะครับ ว่ามีตะไคร่น้ำจับมีคราบดินจับอะไรแบบนี้นะครับ การปลูกผักบุ้งไม่ใช่ว่าฉีดยาแล้วก็ใส่ปุ๋ย แล้วก็จะจบกันจริงๆไม่ใช่นะครับ เราจะต้องมีใส่ปูนบ้างนะครับ หลังจาก <coughs> ขอโทษครับ นอกจาก ฉีดยาใส่ปุ๋ยแล้ว เราอาจจะต้องใส่ปูนบ้าง เพราะการใส่ปูนนั้นถือเป็นการช่วยและดูแลผู้บริโภคเป็นอย่างดี นั่นก็คือ ถ้าผักของเราขาวเราจะไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับ บางคนหลายคนไม่สบายใจนะครับ บางคนก็ การล้างผักของผม บางคนก็จะถามเข้ามาว่า เห็นน้ำในอ่างใหญ่คล้ำๆใส่น้ำยาอะไรหรือเปล่า ความจริงไม่ใช่นะครับ ผมเองปลูกผักบุ้งมาระยะ สิบ ปีหลังนี้นะครับ ขอย้ำว่า สิบ ปีหลังนี้ผมไม่เคยแช่น้ำยาอะไรเลย แต่ก่อนเราไม่มีความรู้ก็อาจจะมีบ้างนะครับ แต่พอมาระยะหลังๆนะครับ เราพอจะรู้นะครับ ว่าเราจะทำผักบุ้งยังไงให้ยอดขาวสะอาดนะครับ เราก็ จะมีวิธีของเรานั่นก็คือการใส่ปูนนะครับ ใส่ปูน ใส่ปูนแล้วที่สำคัญนะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องทำระบบรากของผักบุ้งให้แข็งแรงก่อน เพราะว่าพอพอระบบรากแข็งแรงเราใส่ปุ๋ยไป ผักบุ้งก็จะกินปุ๋ยดีนะครับ <coughs> ครับก็ผมเองก็ยัง เสียงค่อนข้างจะยังแย่ๆอยู่นะครับ ครับ พอใส่ปุ๋ย ผักผักบุ้งระบบรากดีใส่ปุ๋ยกินปุ๋ยดี ผักบุ้งก็จะออกยอดดีแล้วยอดก็จะเดินนะครับ ยอดเดินก็จะทำให้ผักบุ้งนั้น ยอดไม่ดำนะครับ แต่ถ้าผักบุ้งออกยอดไม่ดี ออกยอดช้าๆอืดๆผักบุ้งยอดจะดำนะครับ แต่ก็จะต้องประกอบด้วย ปูนนะครับ ปูนก็มีส่วนสำคัญนะครับ ผมเองนั้น ให้ความสำคัญกับการใส่ปูนเป็นอย่างมากนะครับ ไม่ใช่ว่าปกติผมจะให้ความสำคัญกับการใส่ปูนอย่างมาก เพราะบางรุ่นนะครับ อย่างน้อยถ้าไม่ใส่ไม่ใส่ก็จะต้องมีรุ่นละหนึ่งครั้งนะครับ แต่ถ้าเปิดมาเริ่มต้นตัดมีหนึ่งมีสองผักบุ้งขาวดี ดูลักษณะผักบุ้งจะขาวดี ผมเองก็อาจจะไม่ใส่ปูน จะเก็บปูนที่เราจะใส่ ไว้ใส่ประมาณมีดหกมีดเจ็ดพอผักถึงมีดหกมีดเจ็ดน้ำก็จะอาจจะเริ่มมีเสียบ้างนะครับ มีน้ำเริ่มค้ำเริ่มเป็นตะกอน ครับยังไงมีดหกมีดเจ็ดเราจะต้องใส่ปูนนะครับ เพราะอะไรเราทำไมถึงต้องมาใส่มีดหกมีดเจ็ดเพราะว่าพอผักบุ้ง ย่างเข้ามาถึงมีดหกมีดเจ็ด ก็จะเริ่มมีคราบไคลน้ำนะครับ ตะไคร่น้ำเริ่มมาเกาะ นั่นก็หมายถึงว่าผักบุ้งนั้นน้ำเริ่มจะไม่ค่อยดีนะครับ ตะไคร่น้ำก็จะเริ่มมาเกาะ พอตะไคร่น้ำมาเกาะนะครับ ตะกอนดินอะไรต่างๆ เขาก็จะมาเกาะ ก็จะทำให้ผักบุ้งของเรานั้น เขียวเหลืองหรือบางครั้งก็อาจจะเป็นสนิมคราบเหลืองๆอะไรแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นการปลูกผักบุ้งนอกจากใส่ปุ๋ยและฉีดยาแล้ว นะครับ ผมขอแนะนำนะครับให้ใส่ปูนบ้าง ปูนก็จะเป็นตระกูลซีโอไลท์ก็ได้นะครับ ตระกูลตระกูลซีโอไลท์ไม่ว่าจะเป็นชนิดเม็ดหรือผง แต่ถ้าเป็นผงก็จะถูกสตางค์ลงมาเยอะพอสมควรนะครับ ครับคลิปนี้ผมก็อาจจะพูดเยอะสักหน่อยนะครับ ก็ต้องขอโทษเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมอาจจะไปรบกวน เวลาทำงานของท่านนะครับ ก็ขอโทษขออภัยและขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เมตตาให้การสนับสนุนผมมาโดยตลอดนะครับ ครับผมเองก็คงจะไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ นอกจากจะพัฒนาคลิปให้ดีมากยิ่งขึ้นครับ
ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกด subscribe ขอขอบคุณมากๆนะคะ